สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ในสภาวะครอบครัวปัจจุบันนี้ คุณสามีครับ คุณได้ถูกกำหนดให้เป็นผู้ให้ ซึ่งการให้นั้นเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้นำครอบครัวที่ดีครับ และในวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 อย่างที่สามีที่ดีต้องมีให้ จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ให้เรื่องการเงินแก่ครอบครัว ในเรื่องนี้คุณสามีควรมีให้ตามความสามารถของตัวเองที่จะทำได้ครับ คือมันอาจจะทำได้ยากสักหน่อย คืออย่างนี้ครับ ต้องให้คุณภรรยาควบคุมด้านการเงินของครอบครัวทั้งหมด ส่วนตัวของเรานั้นขอเงินไปแค่ทำงานวันละ 20 บาทก็พอครับ แหม พูดแล้วก็นึกถึงตัวเองเลยนะครับ ซึ่งจากงานวิจัยได้วิเคราะห์กันออกมาแล้วครับว่า การกระทำแบบนี้เป็นแบบที่สามีที่ดีเขาทำกันครับ ข้อที่ 2 ให้เวลาแก่ครอบครัว ส่วนในข้อนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ เมื่อครอบครัวต้องการตัวคุณสามี ไม่ต้องมีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นครับ เวลาเขาเรียกใช้เมื่อไรก็รีบๆมาให้เขาใช้เป็นพอ ไม่ว่าจะอบ ซัก รีดเสื้อผ้า เก็บกวาดทำความสะอาดบ้านทำอาหาร และที่สำคัญครับ ช่วยเลี้ยงลูกด้วย จะเป็นดีที่สุดครับ ข้อที่ 3 ให้เรื่องการยอมรับในสังคมแก่ครอบครัว จากข้อนี้แสดงว่าเวลาจะไปไหนก็แล้วแต่คุณสามี คุณต้องมีภรรยาเป็นตุ๊กตาหน้ารถเสมอ ห้ามหนีไปไหนๆคนเดียวโดยเด็ดขาด พูดง่ายๆก็คือ ทุกที่ทุกเส้นทาง คุณสามีต้องนำพาคุณภรรยาไปด้วยกันเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 4 ให้เรื่องไว้วางใจ ส่วนในข้อนี้หมายถึงการเปิดเผยในทุกๆเรื่องที่คุณภรรยาทำการสอบถาม เพื่อให้คุณภรรยาไม่เกิดความระแวงแคลงใจในทุกๆเรื่องครับ และคุณสามีต้องยอมรับการตามล่าตามล้างของคุณภรรยาได้ทุกเมื่อเชื่อวันกันเลยทีเดียวครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ 4 อย่างที่สามีที่ดีต้องมีให้ มีให้ในที่นี้คือให้คุณภรรยานะครับ ถ้าคุณสามีเห็นด้วยก็นำไปใช้กันได้เลยนะครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ